ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ อู้ปลาอะไรวะเนี่ยโอ้โหมาแล้วแต้มแรก โอ้โห โอ้โห กินลึกมาก เอาแล้วนะครับแต้มแรก โอ้ หนึ่งแต้มแล้วนะครับ อ๋อตอบเลย ยังไง มาอีกแล้วแต้มที่สอง โอ้โห โอ้โห แต่ตัวใหญ่ๆเว้ย โอ้ โหแต่กินลึกทุกตัวเลยนะครับ โอ้โหนี่ โอเค ปลาสละสองตัวแล้วนะครับ อีกรอบหนึ่ง แต่มันกินเงียบนะครับ มาอีกแล้วโอ้โห หย่อนลงไปแป๊บเดียวนะครับโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โอ้ ตัวใหญ่นะครับ แต่ถ้า ตกนะครับตกแบบนี้แป๊บหนึ่งนะครับถ้า ไม่มาต่อหรือว่าไม่มีตัวนะครับเราก็ต้องขยับไปเรื่อยๆนะครับ ปลาฉลากนะครับ เทคนิคของตกปลาฉลากมันกระโดดตรงไหนเราไปวางตรงนั้นเลยนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วพอเวลามันกระโดดลงไปแล้วมันเห็นเหยื่อพลางๆมันก็จะงับลงไปเลยนะครับ แต่ถ้าเวลาเจอตัวตรงไหนโดนตรงไหนต้องซ้ำตรงนั้นนะครับ จนกว่ามันจะกินหรือว่าไม่มีตัวแล้วนะครับ มันจะมีนะครับ แต่ว่าตัวเล็กๆ ตรงนี้ จะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ จะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ โอ้ยา โอ้โอ้ มายังไงวะ เฮ้ย มาไงเนี่ย ไม่เลย